JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
คะ
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้ว
โอเค เมื่อกี้ไม่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินแล้วครับ
แต่เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินเลยใช่ไหมคะ
ถ้าวาดตาม ใช่ครับ
ยังไม่ได้ว่าค่ะ แสดงว่าเมื่อกี้ที่พูดไปยังไม่มีใครได้ยินใช่ไหมคะ เอาใหม่
ใช่ครับได้ยิน
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะคะ เริ่มตั้งแต่แรก เอาใหม่ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษ เขียนชื่อ ชั้นเลขที่และวันที่ เขียนข้าง ตรงกลางนะคะ ว่าสายใยอาหาร อย่าเพิ่งวาด ยังไม่ได้ให้วาด ยังไม่ได้ให้ทำอะไร เขียนแค่คำว่าสายใยอาหารก่อนนะคะ สายใยอาหารเนี่ยจะในแหล่งที่อยู่หนึ่งอาจมีโซ่อาหารหลายโซ่
แป๊บนึงนะครับผมเอากระดาษแป๊บ
สิ่งมี ชีวิตนะคะ บางชนิดอาจเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดได้ และบางชนิดเนี่ยกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารได้หลายๆชนิดเลย จึงเกิดความสัมพันธ์ของโซ่อาหารนะคะ ที่ซับซ้อนหลายๆโซ่เราจะเรียกว่าสายใยอาหาร ในสายใยอาหารเนี่ยจะประกอบไปด้วยโซ่อาหารหลายโซ่ เริ่มต้นดูจากอันนี้นะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือต้นข้าว ต้นหญ้าพืชต่างๆ ทำไมถึงเรียกเขาว่าผู้ผลิต เพราะเขาอยู่เฉยๆ เขาไม่ได้ไปกินใคร เขาสามารถเจริญเติบโตและมีชีวิตเองได้จากธรรมชาติ สามารถสร้างอาหารเองได้ เราเรียกว่าผู้ผลิต แต่คนอื่นเนี่ยไปกินเขา คนที่กินมีอะไรบ้าง หัวลูกศรชี้ไปทางใคร คนนั้นเนี่ยจะเป็นคนกินนะคะ เช่นหญ้านะคะ ก็จะมีแมลงผึ้งนะคะ มีวัวมากิน มีไก่มากินนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถเขียนเป็นโซ่อาหารได้ โซ่อาหารจากสายใยอาหารนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นจาก ต้นหญ้า ต้นหญ้านะคะ ตั๊กแตนมากินต้นหญ้า กบกินตั๊กแตน นกกินกบ แล้วก็สิงโตนะคะ กินนก ในสายใยอาหารนี้ครูเบียร์ให้นักเรียนลองทำเอง ไม่ต้องวาดรูปนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือ ให้ได้ให้ได้5สายใยอาหาร เขียน1 2 3 4 5 ว่าใน สายใยอาหารนี้มีโซ่นะคะจำนวนกี่โซ่ เมื่อกี้เนี่ยยกตัวอย่างให้แล้ว เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่านักเรียนจะ สามารถมองเห็น นะคะ มันมีมากกว่า 5 อยู่แล้ว แต่ให้ยกตัวอย่างมา 5 นะคะ
เริ่มจากอันไหน
เริ่มจากอันไหนก่อนก็ได้ค่ะ แต่หนึ่งโซ่อาหารเนี่ยควรมีผู้บริโภคอย่างน้อย 3 ตัว มีผู้บริโภคอย่างน้อย 3 ตัวถึงเรียกว่าโซ่อาหาร
มากกว่าสามตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างน้อยเนี่ย3ตัวหรือมากกว่าก็ได้ ครูเบียร์ โชว์สไลด์นะคะให้ใหม่ เมื่อสักครู่นี้นะคะครูเบียร์ก็ได้บอกแล้ว1โซ่เดี๋ยวยกตัวอย่าง1โซ่นะคะ เขียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ เขียนเป็น เริ่มจากต้นข้าว ครูเบียร์ใช้เป็นสีเหลืองนะคะ ครูเบียร์เริ่มจากต้นข้าว ต้นข้าวเนี่ยเป็นผู้ ผลิต นะคะ เป็นผู้ผลิต อะไรที่กินต้นข้าวมั่งก็จะมีต้นข้าว มีไก่ นะคะ มีไก่
อืม
มีไก่และอะไรมากินไก่ ก็จะมี งู
งู
เห็นไหม มีงูและอะไรกินงูคะ
อินทรี
เหยี่ยวหรืออินทรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น1โซ่และ1โซ่ก็คือสีเหลือง หนูก็เขียนต้นข้าวแล้วก็ชี้มาทางไก่ นะคะ มาชี้มาทางไก่แล้วก็อาจจะงูกินไก่นะคะ แล้วก็มีอินทรีมากิน เราจะเริ่มจากต้นข้าวมาตั๊กแตนก็ได้ นะคะ ให้ครบ5นะ ลงมือทำ เดี๋ยวจะขอดูตัวอย่างนะ ห้อง1 ขอดูตัวอย่างห้อง1 2คน ห้อง2 2คนนะคะ ห่วงที่2อาจจะเป็นต้นข้าวมาตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนแล้วอาจจะมากบก็ได้ โห พอมากบนะ ทุก หลายอย่างเลยที่กินกบ นะคะ แล้วอาจจะมาเป็นอินทรีก็ได้ ลองดู
เอากี่ข้อครับ
5ข้อค่ะ5ข้อ เดี๋ยวคุณเบียร์มีตัวอย่างสั้นๆนะคะ ตัวอย่างสักหนึ่งข้อ
เอาไปทางนั้น
ใช่
จะรอดู รอดู
ตัวอย่างอันนี้ ตัวอย่าง2ข้อมีต้นข้าวต้นข้าวกินตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนกินต้นข้าวกบกินตั๊กแตนอินทรีกินกบสิงโตกินอินทรีนะคะหรือต้นข้าวเป็นผู้ผลิตนะคะตั๊กแตนกินต้นข้าวกบมากินตั๊กแตนงูมากินกบอินทรีมากินงูแล้วก็สิงโตนะคะอาจจะกินอินทรีได้ค่ะ โอ้ดูสิเฉลยไป
ชิวปิดไหม
กี่ข้อแล้ว2ข้อแล้วอีก3ข้อนักเรียนก็สามารถที่จะ คิดเองนะคะเดี๋ยวครูเบียร์ขอตัวแทนนะคะห้องละ2คนห้องละ2คน ให้เวลา10 นาทีนะคะ โอ้ อย่าลืมนะคะหัวลูกศรไปทางใครนะคะคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนกินคนล่านะคะ อย่างเช่นจาก ในรูปภาพนะคะหัวลูกศรไปทางสิงโตหมดเลยแสดงว่าสิงโตเนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้กินไม่มีใครมากินสิงโตได้แล้วนะเพราะว่าหัวลูกศรเนี่ยไปทางสิงโตหมดเลยนะคะแต่ถ้า ท้ายลูกศรนะคะอยู่ทางใครนะคนนั้นเป็นคนถูกกิน นะคะ เป็นคนนั้นเป็นคนถูกกินเห็นไหมถ้าเป็นพืชเนี่ยจะไม่มีหัวลูกศรชี้มาเลยเพราะว่าพืชเนี่ยเป็นผู้ผลิตไม่สามารถไปกินใครได้ อยากบอกว่ามีในข้อสอบด้วยนะคะ มีในข้อสอบด้วยนะ อาจจะเป็นคนละรูปนะคะแต่ว่าก็จะให้หาห่วงโซ่อาหารจากสายใยอาหารนั่นเอง
ครูครับ
ครับ
เมื่อกี้มีคนถามบอกว่าเอาสัตว์ชนิดอื่นสามารถใส่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
มีเพื่อนถาม
เพราะว่าให้ใช้ ให้ใช้แค่สายใยนี้ ให้ใช้สายใยนี้นะคะ
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะ
ให้ใช้ในภาพนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แค่ในภาพค่ะ แค่ในภาพ และดูจากลูกศรนะคะ ไม่ได้ให้คิดเองนะลูก ดูจากลูกศร ดูจากลูกศร อ่ะอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นครูเบียร์เนี่ยยกตัวอย่างไว้2ข้อนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างเนี่ยบอกว่า ต้นข้าวนะคะโดนตั๊กแตนกินเห็นไหมตั๊กแตนเนี่ยหัวลูกศรอยู่ทางตั๊กแตนพอดี ดังนั้นเนี่ยต้นข้าวโดนตั๊กแตนกินเสร็จแล้วเนี่ย กบนะคะมากินตั๊กแตนตั๊กแตนนะคะ อาจจะกินกบก็ได้นะคะ หรือกบกินตั๊กแตนก็ยังได้เลยนะคะ
สิงโตก็คือกินทุกอย่างได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สิงโตกินทุกอย่างได้เลย สิงโตกินวัว
ครับผม
สิงโตกินอินทรีสิงโตอาจจะไปกินไก่ก็ได้นะ
กินไก่
วัวกินตั๊กแตนได้ไหมครับ
วัวเหรอวัวกินตั๊กแตนไม่ได้นะคะวัวกินตั๊กแตนไม่ได้
ความกินได้
<laughs> วัวกินพืชนะ
ก็เวลากำลังกินพืชอยู่อาจจะมีแมลงเข้าปากไปก็ได้มั้ง
ครูคะงูมันกินเหยี่ยวได้ไหมคะ
งูกินเหยี่ยวได้ไหม เราก็ต้องมาดูหัวลูกศรที่งูได้ค่ะได้งูกินนกก็ได้ งูกินเหยี่ยวได้ค่ะ
อาจกินลูกมันก็ได้
งูกินเหยี่ยวได้นะคะ งูเนี่ยเขากินทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นสัตว์เนี่ย
เสร็จแล้วครับห้าข้อ เสร็จแล้วครับ
ห้องสองซันซันและหนึ่งที่จะเป็น
เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
ดังนั้นซันซันและหนึ่งหาเพื่อนมาอีกหนึ่งนะ ห้องหนึ่งก็ต้องมีสองคนนะ ต้องมีตัวแทนนะคะ
เสร็จแล้ว
ห้องหนึ่งว่ายังไงเสร็จหรือยัง เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวรออีก5 นาทีพอรออีก5 นาที
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับห้าข้อ
อ่ะ51 51ตัวแทนมาหนึ่งคนค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
51ตัวแทนมาหนึ่งคนแล้ว ใครจะเป็นตัวแทน51 51ก่อน51 ชยานันท์อ่ะชูให้ครูเบียร์ค่ะโอเคมีตัวอะไรบ้างคะยกตัวอย่างมาสองข้อพอค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
ข้อแรกเป็นไก่กินต้นข้าว งูกินไก่ เหยี่ยวกินงู แล้วก็สิงโตกินเหยี่ยวค่ะ
ค่ะ
ข้อสองตั๊กแตนกินต้นข้าว กบกินตั๊กแตน งูกินกบ เหยี่ยวกินงู แล้วก็สิงโตกินเหยี่ยว
อ๋อโอเคได้นะคะอ่ะ5/1อีกคนหนึ่งลูก5/1อีกคนหนึ่งค่ะ5/1อีกหนึ่งคนใครเอ่ยใครอ่ะพระรันยูอ่ะพระรันยูยกตัวอย่างมาสองข้อครับของหนู
ข้อหนึ่งต้นข้าวตั๊กแตนกินต้นข้าวกบกินตั๊กแตนนกกินกบงูกินนกข้อสองตั๊กแตนกินข้าวกบกินตั๊กแตนงูกินกบนกกินงูครับ
ครับอ่ะต่อมา5/2 5/2ก็เป็นใครไม่ได้นะคะก็ต้องเป็นชวนากรนะคะหนึ่งละอ่ะยกตัวอย่างค่ะ
ข้อหนึ่งต้มไก่กินต้นข้าว งูกินไก่ อินทรีกินงู แล้วก็สิงโตกินอินทรีครับ
โอเค
ข้อสองครับตั๊กแตนกินต้นข้าว งูกินตั๊กแตน เอ้ยไม่ใช่ทำไมครับ
ค่ะ
ตั๊กแตนกินต้นข้าว กบกินตั๊กแตน งูกินกบ แล้วก็อินทรีกินงู แล้วก็สิงโตกินอินทรีครับ
โอเคอ่ะอีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่ง5/2ค่ะใครเอ่ยมิมีได้ไหมมิมีได้ไหมคะอ่ะ
ได้ ค่ะได้ค่ะ
อ่ะมิมี
ข้าวตั๊กแตน
อ่านมิมีลองเปิดกล้องให้ครูเบียร์หน่อยค่ะ
เปิดแล้วค่ะกล้องมันพังค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะไม่เป็นไรอ่ะหนูยกตัวอย่างมาสองข้อค่ะ
หนึ่งข้าวตั๊กแตนกบงูนกอินท่รี
ไม อะไรกินอะไรคะหนูต้องมองหนึ่งอะไรกินข้าว
หนึ่งไก่กินข้าวสองหนึ่งไก่กินข้าว งูกินไก่
อ่า
นกอินทรีกินงู ข้อที่สองข้าไก่กินข้าว งูกินไก่นกอินทรีกินงู
อ่ะโอเค
ก็มันซ้ำกันหรือเปล่า
ได้ ไม่เป็นไรนะคะอ่ะเดี๋ยวสรุปนะคะห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่เนี่ยจะรวมกันเป็นสายใยนะคะอันนี้เป็นใบงานนะเป็นใบงานต้องส่งนะคะโดยนะคะสรุปแล้วเนี่ย จากแผนสายใยอาหารเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นว่า ข้าวนะคะจะโดนตั๊กแตนกินนะคะตั๊กแตนนอกจากนั้นเนี่ยกบกินตั๊กแตนเหยี่ยวกินกบนอกจากเหยี่ยวกินกบได้งูก็กินกบได้เหมือนกันนะคะ สิงโตกินเหยี่ยวได้หรือนะคะเหยี่ยวไปกินงูสิงโตกินงูอันที่สองนะคะเริ่มต้นจากข้าวอันที่สามก็เริ่มต้นจากข้าวมาเป็นหนอนนะคะเราก็มาดูว่าอะไรกินหนอนได้บ้างก็จะมีกบกินหนอนนะคะไก่กินหนอนแล้วอะไรกินกบได้บ้างก็จะมีเหยี่ยวกินกบสิงโตกินเหยี่ยวนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีไก่กินหนอนงูกินไก่เหยี่ยวกินงูนะคะสิงโตกินเหยี่ยวนั่นเองตัวสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มต้นจาก ผู้ผลิตก็คือต้นข้าวนะคะตัวสุดท้ายก็คือผู้ล่านะคะผู้ล่านั่นก็คือ สิงโตนะคะไม่โดนใครกินเลยเขาบอกสายใยอาหารของกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีความซับซ้อนมากแสดงว่าผู้บริโภคลำดับที่2และลำดับที่3เนี่ยมีทางเลือกให้กับในการกินนะคะหลากหลายส่งผลต่อการทำให้กลุ่มสิ่งมีชีวิตนั้นมีความมั่นคงนะคะตามไปด้วย อย่างเช่นสายใยที่1นะคะยกตัวอย่างเป็น ต้นข้าวนะคะเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่1ก็คือตั๊กแตนนะคะผู้บริโภคลำดับที่2คือกบลำดับที่3คือเหยี่ยวซึ่งนะคะก็จะมีทางเลือกให้กินได้มากมายอย่างเช่น กบเนี่ยเขาก็จะเลือกแล้วว่า เขาเลือกกินแค่ตั๊กแตนนะคะแต่งูเนี่ยเห็นไหมผู้บริโภคลำดับที่3งูเนี่ยสามารถเลือกกินไก่ก็ได้เลือกกินกบก็ได้นะคะ ซึ่งไก่ก็เหมือนกันไก่เนี่ยไม่อยากกินหนอน ก็ได้ไม่อยากกินตั๊กแตนก็ได้แต่เลือกสามารถที่จะเลือกกินข้าวก็ได้ซึ่งผู้บริโภคนะคะไม่ สามารถเลือกได้ว่าตัวเองจะกินอะไรยิ่งผู้บริโภคนะคะลำดับที่ท้ายๆเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์เลือกได้ว่าเขาควรกินอะไรนะคะอย่างเช่นสิงโตเนี่ยอยู่ลำดับแบบท้ายๆเลยเขาสามารถเลือกกินนกก็ได้ เลือกกินวัวก็ได้อันนี้เป็นต้นนะคะมาดูสายใยอาหารต่อมา เริ่มเยอะขึ้นนะคะเริ่มเยอะขึ้นในทุ่งหญ้า สายใยอาหารในทุ่งหญ้าอ่ะให้นักเรียนเลือกมา5อย่าง5ชนิด ว่ามีห่วงโซ่อาหารอะไรบ้าง ห่วงโซ่อาหารอะไรบ้าง หัวข้อนะคะอันที่2ให้นักเรียนขึ้นหัวข้อใหม่เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณทุ่งหญ้า กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณทุ่งหญ้าเดี๋ยวให้นะคะตัวแทนห้อง1 2คนไม่เอาคนเดิมแล้วนะห้อง2 2คนไม่เอาคนเดิมแล้วนะคะ
คนอื่นเขาจะไม่อยู่กันแล้วค่ะ
ลองดูไม่ยากไม่ยากนะคะหัวลูกศรอยู่ทางใครคนนั้นเป็นคนกินนะคะอย่างเช่นหญ้ากับเมล็ดพืชดอกไม้แล้วก็ผักพืชเนี่ยเป็นผู้ผลิตอยู่แล้วนะคะเป็นผู้ผลิตอยู่แล้วเราอาจจะใส่ หนอนกินผักนะคะนะนกเอี้ยงกินหนอนแล้วก็หาว่าอะไรสามารถกินนกเอี้ยงได้ กระต่ายกินผักเหยี่ยวกินกระต่ายก็ได้ไหม
ทำเป็นโซ่อาหารเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ5ข้อ
ใช่ค่ะใช่ อ่ะเดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะคะอ่ะให้ หนึ่งคนของห้องหนึ่งค่ะยกตัวอย่างมาสักหนึ่งโซ่อาหารเร็ว นะคะห้องหนึ่งก่อนห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่ง อ่ะ สายลุงมา
หนึ่งโซ่ใช่ไหมหนึ่งอย่างใช่ไหม
อ่ะได้หนึ่งอย่างพอครับ
ผีเสื้อกินดอกไม้นกกางเขนกินผีเสื้อ เหยี่ยวกินนกกางเขนค่ะ
<laughs> นกขุนทองหรือเปล่าลูกอ๋อเจอ มันคือนกขุนทองนกกางเขนมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะลูก เออได้อยู่ได้อยู่อ่ะต่อมาต่อมา ไออีกคนนึงค่ะ51 51อีกหนึ่งคนเร็ว ภัทรวดี ภัทรวดีอยู่ไหมคะ อัยราวดีปะ <laughs> เรียกชื่อผิดนะคะอัยราวดีค่ะ
หนอนกินพืชผัก นกเอี้ยงกินหนอนค่ะ
อ่า อ่ะได้ได้ อ่ะมาดู5/2นะคะ5/2บ้าง รัชพลค่ะ รัชพล อยู่ไหมเอ่ย เคนจิอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อ่ะเคนจิ อ่ะยกตัวอย่างมาค่ะ
หนูกินเมล็ดพืช หมาจิ้งจอกกินหนูครับ
อ๋อได้นะคะรัชพลอยู่ไหมคะ โอเค นะคะอ่ะ ดังนั้นนะคะคุณเบียร์ก็ฝากไว้ในเรื่องของ สายใยอาหารนะคะหากนะคะหัวลูกศรหันไปทางใครคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ล่านะคะคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ล่า ผู้ผลิตนะคะก็จะเป็นพวกพืชดอกไม้หญ้าต่างๆอันนี้ก็จะเป็นผู้ผลิตทั้งหมดนั่นเองหลายๆโซ่อาหารนะคะรวมกันเป็นสายใยหนึ่งสายใยนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลา ของครูเบียร์กับวิชาวิทยาศาสตร์แล้วอันนี้นะคะส่งตอนที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนนะคะหรือว่าอาจจะถ่ายรูปรวมไว้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูเบียร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ค รับ
ค่ะ